ข้างหน้าตับนะครับ สิ้นสันงามๆเลยพี่น้องใสทิ้งเลยครับพี่น้องครับ ใส่ลูกโดดนะ มาครับแซวเลยครับ สวัสดีครับ บ่าวจักรตรีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน มื้อนี้บ่าวจักรตรีได้เป็นเมนูซอยจุ๊เด้อพี่น้องเมนูยอดฮิตประจำช่องนะครับ พี่น้องขอมาหลายเขาจัดให้แล้วครับซอยจุผักกับผักแก้มก็ที่เป็นผักกาดอยู่บ้านนะครับถ่ายสวนแล้วก็มี ผักไอ้ผักไส้พี่น้องมีมะเขือมียอดสะเดานะครับครับพริกลูกโดดแก้วเพียขมๆพี่น้อง ครับเพียหัวพุ่งพี่น้องเหมือนเดิมนะครับสูตรสดพี่น้อง ครับผมได้เป็นเนื้อสันงามๆนะครับมีคันหน้ามีตับนะครับมีปลาไข่หลังน้ำครับก่อนที่ไปน้ำมาหลังขออนุญาตนะครับเติมน้ำยาจักหน่อยพี่น้องกินซอยจุแก่ข้าวจักหน่อยครับ ว้าย หอนทองวับวับ ใส่บีจักหน่อยพี่น้องใส่มันหน่อยครับใส่จักหน่อย เพิ่มอรรถรสในการกินนะครับมักขมใส่ขมครับ มีเขามานำมือนี่ห้องท้องครับมันห้อนเลยครับ ออกมาหน้าครับเบิ้งน้ำท่วมคือเอาเลยครับ จับแซมกันเลยครับ เอานี่ก่อน ข้างหน้าตับนะครับ สิ้นสันงามๆเลยพี่น้องใสทิ้งเลยครับพี่น้องครับ ใส่ลูกโดดนะ มาครับแซมเลยครับ อื้อหือ ใส่หยาบมาแล้วนะ สิ้นสันพี่น้องพลอยดีๆครับ มื้อนี้ว่าจังสีไปซื้อเองครับ อืม แซ่บพี่น้อง พลัง ข้างหน้านะครับ กับ เนื้อสันดีกว่า สดๆนะครับมื้อนี้ เป็นลูกโดด แซ่บกันเด้อครับก็ขอโทษขออภัยนะครับคนที่บ่กินดิบนะครับ แซ่บพี่น้องขมอำลำหวานจ่วยๆ ตับเด้อพี่น้อง ปลายต่อครับปลายตับต่อ มาครับ เนื้อสันล้วนๆ ผักหลังบ้านบ่จักสีนะครับเนี่ยปลูกปลูกเองนะครับผักปลอดสารพิษพี่น้อง ผักไส้ผักกาด สะระแหน่หัวหอมปลูกเองเบิดครับ ปลูกใส่กล่องโฟมพี่น้อง ยอดผักใส่ เอาแตะปลายมานะครับเอายอดอีหลีนะครับ <laughs> ฝากพี่ตอนน้อง ไว้ปีมากครับตับเนี่ยนี่ครับ แซ่บๆกันเด้อพี่น้อง หวานจ่วยๆ ขมอำลำ เห็นบ่พี่น้อง ยอดสะเดา <laughs> จัดความขมหน่อยกัน อืม ขมมาท่าขม <laughs> ไข่หลัง เนื้อสันพี่น้อง เอา ไป แซ่บๆกันเด้อครับ เคยหลัง แซ่บเลยพี่น้อง มา ครับเพิ่นออกมาหน้าครับผมคุยกันอยู่ <laughs> มาครับตัวแซ่บๆกัน ออกมาเบิ่งหน้ากันนะครับ ผักปลอดสารพิษพี่น้อง ปลูกเองครับ ผมลำ อืมครับครับพี่น้อง เรือเพียหัวพุ่งคมๆครับ มาครับใส่มัน โคกบี แซ่บครับ อืม อิ่มครับพี่น้องแซ่บครับผม เพียวเพียวคมๆครับ กับ เนื้อสันงามๆครับผม มีเครื่องในมีตับนี่ไข่หลังคันหน้าครับผมหลายเติบพี่น้อง ก็มาฝากพี่ตอนน้องในมือนี้นะครับ กับมื้อนี้ก็ออกมาเก็บบรรยากาศนะครับ นะพี่น้องน้ำท่วมพี่น้องเขาปล่อยน้ำเขื่อนลงมาครับผมเขาน้ำซ้ำปลาปีนี้ก็สิยากอยู่ครับแย่อยู่ฝนก็ตกซุมื้อครับมื้อนี้ฝนหยุดก็ได้มีโอกาสได้ออกมา เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวที่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์ทุกการคอมเมนต์นะครับทุกการกดแชร์ครับผมฝากช่องน้อยๆของบ่าวตีไปได้ไหมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ